มานั่งชมวิวอยู่ที่สวนสมุยจุดชมวิวสูงบ้านสระเกศเหมือนเดิมครับวันนี้มาแต่งสวนในเช้าก็มามาเจ้าปลาเจ้าเลื่อยอยู่อยู่ข้างบนนู่นเจ้าเลื่อยอยู่ข้างบนนู่น โอ้นี่ครับมานั่งห้อยขานี่แกว่ง แกว่งใต้เท้านี่นี่นี่นั่งห้อยขาอย่างสบายใจเลยอยู่บนนี่ต้นไม้ครับต้นไม้ต้นไม้ล้มลงตรงนี้นะ นะ นี่นี่ครับบรรยากาศดีมากโอ้เยี่ยมเลยสุดยอดนะมานั่งชมมาชมกันมาเที่ยวพักผ่อนครับนะเดี๋ยวจะพาไปชมเส้นทางเส้นทางเส้นทางรถรถโฟวินวิ่งขึ้นไปได้นะน่าจะวิ่งขึ้นไปได้นะไปตรงนู้นแล้วไปที่จุดชมวิวนะมีเส้นทางไว้แล้วแต่แต่ว่ายังไม่ได้เปิดใช้เดี๋ยวจะลองให้เปิดเปิดมาใช้ดูนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปชมกันดูนี่นี่ต้นไม้ล้มลงตรงนี้นะพาไปชมบรรยากาศพาเดินชมบรรยากาศนะโอ้เยี่ยมมากเลยนี่นี่นี่ อ่าเยี่ยม อ่าสวยบรรยากาศสวยสวยมากเลยทิวทิวทัศน์ ทิวทัศน์มุมสูงครับทิวทัศน์มุมสูงสวยๆนะนะตรงนั้นตรงนั้นก็ไปมองชมได้นะเดินเข้าไปทางนี้ไปได้ไปได้ไปไปได้ทั่วเลยทุกทุกส่วนนะ สวยๆนะนะตรงข้างล่างน้องก็ไปชมได้ครับนะไปยืนชมได้นะมีมีหินอยู่มีก้อนหินอยู่นะไปยืนชมได้ชมบรรยากาศนะชมทิวทัศน์ภูเขานะ นะนี่นี่อาเซียก็มานั่งอยู่ตรงนี้นี่นี่ นี่นี่โน่นเส้นทางรถวิ่งมาจากโน้น เนี่ยมาจากโน้นเลยมาจากที่ โน่นตรงอาคารโน้นเนี่ยตรงตรงโรงศาลาตรงโน้นนะวิ่งเข้ามาได้เลยนี่เข้ามานี่เข้ามานี่แล้วขึ้นไปนี่นะนะเออขึ้นไปนี่ครับโฟวินขึ้นวิ่งขึ้นไปได้นะนะแต่ต้องตกแต่งอีกทีหนึ่งนะตกแต่งอีกทีหนึ่งนะ นะ มาตกแต่งอีกทีครับตกแต่งให้ ให้ให้สวยสวยอีกทีนึงนี่นี่ยังทำเราเราไว้ก่อนนะทำเป็นทางเพราะจะเคยเคยวิ่งกับรถรถแมคโครรถรถไอ้รถไถครับ วิ่งไม่ได้ถึงจุดโน้นเลยนะถึงจุดชมวิวโน้นเลยเห็นทะเลนะ นี่นี่นี่มีมีเสามีเสาปักเสาไว้สำหรับไอ้คนที่มีมีทุนจะมาเพื่อนเพื่อนที่มีทุนจะมาปลูกบ้านปลูกอะไรชมวิวได้นะโอ้โหบรรยากาศดีมากข้างล่างโน้นอีกอีกแปลงนึงนะ นะอันนี้ตรงนี้ร้อยตารางวานะนะตรงโน้นหกสิบสี่ตารางวานะตรงโน้นตรงโน้นหกสิบสี่ตารางมีเสามีเสาอยู่ มีเสาอยู่สี่มุมตรงนั้นนะตรงพื้นราบราบแล้วนั่นนะว่างๆนั่น นะโอ้เป็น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 หญ้าเลี้ยงเลี้ยงสัตว์กับเป็นส่วนของหญ้าเลี้ยงสัตว์นะ นะ นะโอ้บรรยากาศดีมากโอ้มาชมมาเดี๋ยวตรงตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดนึง นี่นี่ยืนบนหินให้ยืนบนหินนี่แล้วก็ชมโอ้ นี่ครับบรรยากาศดีมากโอ้โหนี่ครับ มองได้รอบเลยนะ นะมองได้รอบเลย นะนะ นนนจากข้างเคียงน้องก็ทำเป็นเป็นทางขึ้นไปเหมือนกัน นะสูงสูงหน่อยเขาก็สูงสูงหน่อย ขึ้นไปชมชมอยู่ข้างบนนู่นนะ นะ เนี่ย นะบรรยากาศดีมากเลย ของของของก็ขึ้นได้ครับเนี่ยของผมขึ้นได้มีทางรถขึ้นไว้นี่ขึ้นไปทางนี้ครับ นะ ขึ้นไปทางนี้ครับนะนี่ ก็เดินพาขึ้นไปชมดูนะ บรรยากาศดีมากครับนะ นะมาชมต้นไม้ด้วยนะชมชมต้นไม้ไปด้วยชมวิวไปด้วยนะ นะ นะขึ้นไปเที่ยวพักผ่อนนะ นะเที่ยวในสวนนี่นี่แต่จะชันหน่อยนะต้องรถเป็นรถโฟร์วินนะ รถแต่รถไถขึ้นได้นะรถไถรถแมคโครขึ้นได้ นะ นะ นี่นี่ครับนะนะ นะเราขึ้นไปแล้วนะ นี่ครับนะขึ้นไปได้นี่ โอ้นี่ก็บรรยากาศดีมากเนี่ยเนี่ย มีต้นขนุนมีต้นอะไรเยอะต้นง้อต้นอะไรนะต้นมะพร้าวก็เยอะนะต้นมะพร้าว นั่นเป็นสวนมะพร้าวนะสวนมะพร้าว มะพร้าวกันเลยนะ มะพร้าวเยอะแยะเลย นะ เป็นสวนมะพร้าวแต่ปลูกปลูกพืชอื่นเสริมไปด้วยปลูกง้อปลูกอะไรเสริมเข้าไปด้วยครับสตอ นะ นี่บรรยากาศนะ ข้างบนนี้ก็มีทางเดินเยอะนะ นะเป็นทางรถรถวิ่งได้หมดทั้งสวนเลย นะ ปรับพื้นที่มาแล้วครับ ใช้รถไถกับรถแมคโครปรับพื้นที่มาแล้วครับ เป็นแบบขั้นบันไดนะ โอ้ขึ้นไปได้โนนขึ้นไปได้ถึงโนนเลย นะนี่ครับบรรยากาศ มีต้นมะพร้าวเยอะนะ โอ้สวยมาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นะ นะโอ้โห สวยมากนะ นะนี่แบบ มาเจ้ามาดูนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะโน่น ขึ้นไปโน่นจุดชมวิวเห็นทะเลครับ นะเยี่ยมมากนะ เห็นทะเลเลยโอ้โหขึ้นไปโน่น นะตรงขึ้นไปโน่นเลยนะขับรถขึ้นมาได้แต่ต้องไปรถโฟร์วินนะ นะ นะบรรยากาศดีมากนี่นี่ นั่นขับขึ้นไปได้เลยนะ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่บรรยากาศขับขึ้นมา มีทางขึ้นครับ มีทางขึ้นสวยๆเลย นะต้องลุยต้องลุยแบบแบบแบบ แบบแบบซาฟารีนะ นะลุยแบบ adventure หน่อยโอ้โห ลุยแบบซาฟารีเลยโอ้โห นะนี่ครับบรรยากาศ อ่า นี่ครับนี่ครับเป็นทางทางขึ้นไป แล้วไปตรงโน้นก็เห็นเห็นเห็นทะเลครับ เห็นทะเลครับนะ บรรยากาศดีมากนี่ นะ นะ นี่ครับนะ นะ จะลัดจะลัดขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ลัดขึ้นมาทางนี้ก็ได้ นะลัดขึ้นมาได้ครับนะนะ เดี๋ยวทำทางลัดขึ้นมาหน่อยนะ อันนี้ทำขึ้นขั้นบันไดมามาแล้วนะ นี่ก็บรรยากาศนะเดินไปทางนี้ก็ถึงจุดชมวิวแล้วนะเดี๋ยวไปชมไปชม เอาไปชมดูนะ อยากให้ชมมาดูนะ นะบรรยากาศดีมากวันนี้วันนี้แดดแดดรุมๆครับแดดแดดไม่ออกครับนะ มองไม่เห็นพระอาทิตย์ตั้งแต่เช้าเลย นะ วันนี้มามาแต่งสวนแต่เช้ามืดครับฮะ โอ้บรรยากาศดีมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่ครับ โอ้ลมพัดเย็นสบายมากดูครับลมโอ้โหลมเย็นมาก โอ้สบายมาก นะ นี่ครับบรรยากาศนี่ครับ โอ้นี่ครับ นี่ครับนี่ครับนู่นเห็นเรือวิ่งอยู่ที่ทะเลโน่นด้วย โอ้เรือเฟอร์รี่วิ่งอยู่นู่น เรือเฟอร์รี่วิ่งอยู่นู่นนะ บรรยากาศดีมากนี่ครับเนี่ย นี่รถวิ่งไปได้หมดแล้วไหมเนี่ย รถวิ่งไปได้หมดเลยนะ นี่วิ่งขึ้นมานี่ไง วิ่งมาได้นี่เลย นะ โอ้โหบรรยากาศ สุดยอด ตรงนี้แบ่งที่ไว้ด้วยตรงนี้มันแบ่งที่เป็นสองงานครับนะ เผื่อใครทำบ้านได้นะ ปลูกบ้านหรือปลูกรีสอร์ทก็ได้นะโอ้โหสวยๆสองร้อยตารางวาครับนะ โอ้โหเยี่ยมๆเลยนะ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศนี่นี่ โน่น เห็นทะเลครับเห็นทะเลสวยๆโน่นบรรยากาศ โอ้สุดยอดนะ ขึ้นมาจะมาดีตอนนี้ต้นไม้ล้มลงหัวกัน ต้นหนึ่งนะ จะมาตัดเป็นไปไปเผาถ่านนะฮะ ทำฟืนครับนะ นะบรรยากาศนะ นะ โอ้สวยมากนะ เป็นจุดยืนชมทิวทัศน์ได้ด้วยนะนะโอ้นี่ครับบรรยากาศ <laughs> นี่ครับนี่ บรรยากาศโอ้สวยมาก นะยังไงก็แวะมาเที่ยวชมมาพักผ่อนนะ นะเที่ยวKohSamuiกันครับโอ้โหสุดยอด นะ เยี่ยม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 มากๆนะ นะ ชมชมโน่นชมวิวครับชมวิวเห็นทะเลครับโอ้สุดยอด สุดยอดมากนะสุดยอดนะ เห็นทะเลครับนะ เยี่ยมเยี่ยมมากเลยนะบรรยากาศดีมาก โอ้ โอเคครับนะ นะยังไงก็เดี๋ยวพามาเที่ยวกันมาชมกันใหม่นะโอเคครับอ่ะ อ่ะมาดูของจริงครับอ่ะโอ้สุดยอดนะยิ่งกว่าในคลิปอ่ะโอเคอ่ะสุดยอดอ่ะโอ้เยี่ยมมาก